สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้ผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน ผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2565 นั้นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั่นเองนะครับ พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยผมจะให้ความสำคัญของไพ่ทั้งสองตำแหน่งนี้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้านั่นเอง ตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีแล้วถ้าหากว่าเป็นสัญลักษณ์รูปไม้เท้าแบบนี้ ก็หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ แล้วก็ไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า เมื่อมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงชาวราศีเมถุนได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้น เป็นคนที่มีความฉลาดปราดเปรียวมากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดี ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ชอบติดตามข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ อยู่เสมออย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้น เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงมาก มีไฟอยู่ในตัวเองที่สูงมากอย่างนั้นเป็นต้น เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งชอบไปนู่นมานี่ เข้ากับคนได้ง่ายคบคนหลากหลายนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนั้นไพ่ Queen of Wands นี้ยังถือว่าผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้นเป็นเจ้าโปรเจกต์ด้วยนะครับผมคิดอยากจะทำนู่นคิดอยากจะทำนี่ทำบ้างไม่ทำบ้างในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นผู้หญิงชาวราศีเมถุนนี่เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งคล้ายๆกับว่าเป็นชีพจรลงเท้านะครับชอบไปนู่นมานี่โดยเสมอนั่นเองนะครับหากว่าทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานี่นะครับผมก็จะมีการเติบโตในหน้าที่การงานได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับบางทีนั้นได้เป็นผู้จัดการ และบางทีนั้นได้เป็นผู้บริหารระดับสูงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของผู้หญิงชาวราศีเมถุนสำหรับไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีก็คือว่ามักจะมองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นธุรกิจเป็นการค้าไปหมดแม้กระทั่งคนรอบตัวคนรอบข้างในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ขยับมาที่ไพ่ King of Wands กันบ้างนะครับหรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ King of Wands นี้ก็น่าจะเป็นตัวแทนของผู้ชายชาวราศีเมถุนได้ดีด้วยเช่นกันนะครับผู้ชายชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่อารมณ์ดีเป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดีด้วยนะครับผมเข้ากับคนได้ง่ายและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนั่นเองนะครับมักจะชอบเสนอไอเดียแปลกๆนะครับให้กับคนทั่วไปนะฮะโดยที่เขาไม่ต้องร้องขออะไรประมาณนั้นตัวของท่านเองนั้นเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะพูดหรือว่า present ให้กับคนอื่นได้เข้าใจได้ง่ายและยังสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจคนอื่นนั้นให้คล้อยตามให้ปฏิบัติตามคำพูดของตัวเองได้ดีมากๆมีลักษณะความเป็นผู้นำสูงด้วยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่ว่าผู้ชายชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่หัวสมัยใหม่นะครับเป็นคนที่มีมุมมองโลกแบบในลักษณะของการมุมมองแบบมุมบวกนั่นเองนะครับคล้ายๆกับว่ามองทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นมุมบวกไปหมดนะครับผมแต่ว่าบางทีนั้นอาจจะขาดความละเอียดรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับและบางทีความคิดของผู้ชายชาวราศีเมถุนนั้นมักจะไปขัดแย้งกับคนที่อาจจะเป็นคนหัวอนุรักษ์นิยมซะหน่อยนะครับเขาจะมองว่าความคิดของผู้ชายราศีเมถุนนั้นเป็นความคิดที่เสี่ยงหรือว่าอันตรายจนเกินไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับดังนั้นผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าตัวท่านเองทำงานร่วมกับคนประเภทนี้ตัวท่านเองจะต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจพยายามพูดพยายามคุยกันแล้วกันนะครับคราวนี้ผมจะบอกว่าไพ่ King of Wands นี้โดยส่วนมากแล้วหากว่าไปทำงานให้กับคนอื่นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยก็จะเติบโตนะครับผมเป็นคนที่มีตำแหน่งอยู่ในระดับสูงนะครับเป็นผู้บริหารระดับสูงอะไรในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าพอทำงานไปแล้วมีประสบการณ์ได้สักระยะหนึ่งแล้วนี่นะครับมักจะผันตัวเองออกมาทำธุรกิจส่วนตัวทำการค้าการขายส่วนตัวในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับนี่คือไพ่ King of Wands นั่นเองนะฮะตัวท่านเองนั้นมีทั้งไพ่ Queen of Wands แล้วก็มีทั้งไพ่ King of Wands นะครับมีทั้งไพ่กษัตริย์มีทั้งไพ่ราชินีดังนั้นการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากท่านที่ทำงานรับราชการนะครับเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจทำงานในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาการงานของท่านในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั้นจะมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีมากๆเลยนะครับบางท่านนั้นอาจจะมีการปรับเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะฮะโดยเฉพาะยิ่งท่านที่ทำงานอยู่ในภาคของราชการนะครับเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเพราะว่าในช่วงของเดือนสิงหากันยาเนี่ยเป็นช่วงของการที่จะมีโอกาสได้ปรับเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับผมก็คงจะได้ทราบในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมหรือว่าจะเป็นต้นเดือนกันยายนนี่แหละนะครับแต่ว่าดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการงานของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเราจะไปกันที่ไพ่ใบนี้กันก่อนกันแล้วกัน นี่คือไพ่ Page of Swords นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงบุตรบริวารนั่นเองนะครับ แต่ว่าบุตรบริวารจะเป็นพิษ บุตรบริวารจะนำปัญหา เรื่องที่ไม่สบายใจ เรื่องเดือดร้อนมาให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับ ดังนั้นท่านที่มีลูกน้องมีลูกจ้างต้องดูแลให้ดีนะครับผมอย่าปล่อยให้เขาทำงานตามลำพังนะฮะเมื่อเรามอบหมายงานต่างๆให้เขาแล้วเนี่ยก็ต้องติดตามหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะมีลูกน้องมีลูกจ้างของท่านบางคนนี่นะครับตัดสินใจทำอะไรโดยพลการเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ตัวท่านนั่นแหละนะครับที่จะต้องเข้าไปแก้ไขต้องไปเสียเวลาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนในหลายท่านนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียน ก็ต้องดูแลเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนนั่นเอง ตัวเขาเองนี่นะฮะจะได้เจอเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆนั้นก็มีหลากหลาย มีทั้งคนดีมีทั้งคนไม่ดี ระวังว่าจะเจอเพื่อนที่ไม่ดี ชักพานะครับไปทำอะไรที่ไม่ดี แล้วก็จะนำปัญหาต่างๆ เหล่านั้น มาให้คุณพ่อคุณแม่ไม่สบายใจนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ต้องดูแลลูกๆด้วยกันแล้วกันนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่6ถ้วยกันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 จริงๆแล้วไพ่สัญลักษณ์รูปถ้วยแบบนี้นี่นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก แต่ว่าไพ่ยิปซีนั้น1ใบนี่นะครับมีความหมายที่หลากหลายมากๆเลยนะครับถ้าจะตีความหมายของไพ่6ถ้วย ไปในแนวทางของอาชีพการงานการทำมาหากินแล้วเราก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะครับที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าของเด็กๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กของเด็กเล่นอะไรประมาณนี้นะครับจะดีมากๆ และก็ยังรวมไปถึงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ของวัยรุ่นกระเป๋ารองเท้าของวัยรุ่น รวมไปถึงพวก gift shop ต่างๆนี่นะฮะตัวท่านเองนั้นจะมีหน้าร้านหรือว่าจะขายสินค้าเหล่านี้ผ่านสื่อออนไลน์ก็บอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากๆจะมียอดขายที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ใบนี้กันต่อเลยนะครับผมนี่คือไพ่ Eight of Swords ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ก็คือไพ่หนึ่งดาบนั่นเองนะครับไพ่หนึ่งดาบนี้ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น เป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตค่อนข้างมากนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนโดยส่วนมากแล้วจะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบขึ้นตรงอยู่กับใครนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาแล้ว แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆ แต่ว่าสักวันหนึ่งตัวท่านเองนั้นก็จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระของท่าน เพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระด้วยนะครับไพ่หนึ่งดาบนี้นะครับจึงหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นมีโอกาสนะครับผมที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะยิ่งอาชีพของท่านนี่นะครับ บางท่านที่ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ก็อยากจะให้กำลังใจผู้ที่เกิดราศีเมถุนให้ต่อสู้ต่อไปนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยชัยชนะอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าชัยชนะในครั้งนี้ของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นค่อนข้างที่จะแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยค่อนข้างที่จะแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแล้วก็แรงกายของท่านสักหน่อยนะครับผมฉะนั้นสู้ต่อไปนะฮะและไพ่ใบนี้นั้นเมื่อท่านประสบความสำเร็จแล้วท่านจะรู้สึกว่ามันภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้างานหรือถ้าหากว่าตัวท่านทำธุรกิจการค้าต่างๆแล้วก็ตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆจากคนในครอบครัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ คราวนี้นะครับผมเราขยับมาที่ไพ่ The Fool กันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ถ้าเป็นไพ่ The Fool ดีนะครับจะเป็นเรื่องของการเดินทางแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนหลายๆท่านนะฮะได้วางแผนวางแผนเอาไว้นะครับว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั่นเองบางท่านนั้นอาจจะหยุดพักร้อนเดินทางไปท่องเที่ยวกับสมาชิกในครอบครัวกับคนรักของท่านจริงๆแล้วการท่องเที่ยวในช่วงของฤดูฝนเนี่ยผมก็มองว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่รักธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าไปป่าเขาลำนองไพรนี่นะครับต้นไม้ต้นหญ้าต่างๆนั้นจะเขียวขจีไปท้องนาในช่วงนี้นี่นะครับก็จะเจอต้นข้าวเขียวขจีดูแล้วสบายหูสบายตาดีนะครับผมเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งหลายๆท่านนี่นะครับในช่วงที่ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดกับการงานควรที่จะหาเวลาให้กับตัวเองไปพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะครับผมการท่องเที่ยวในช่วงของฤดูฝนข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้คนจะไม่ค่อยไปท่องเที่ยวในฤดูฝนมากนักดังนั้นเรื่องของสถานที่พักค่าอาหารต่างๆนั้นก็จะไม่แพงมากนักนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ต้องไปแย่งกันกินไม่ต้องไปแย่งกันใช้อะไรในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นอกจากจะหมายถึงการเดินทางท่องเที่ยวแล้วนี้นะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการขนส่งด้วยนะครับผมคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งต่างๆนั้นจะดีนะครับผมไม่ว่าท่านจะขับรถเกี่ยวกับทางด้านของรถขนส่งข้าวของต่างๆเป็นไรเดอร์ขับสองแถวขับรถตู้นะครับขับรถโดยสารรถทัวร์รถท่องเที่ยวอะไรต่างๆพวกนี้จะดีขึ้นนั่นเองนะครับภารกิจการงานในด้านนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Fool นั้นยังจะส่งผลไปถึงผู้ที่เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวบริษัททัวร์รถทัวร์หรือแม้กระทั่งพวกที่พักนะครับโรงแรมรีสอร์ทพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆเหล่านี้ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมเพราะว่าในช่วงนี้นี่นะครับเราจะสังเกตได้ว่านักท่องเที่ยวจากต่างชาตินั้นก็เข้ามาสู่บ้านเราค่อนข้างเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งหากจะเปรียบกับในช่วงของ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เราเผชิญกับภาวะของโรคโควิดนั้นการท่องเที่ยวนี่หยุดสนิทเลยนิ่งสนิทเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังของปี 2565 นั้นสถานการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นแล้วนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าผู้ที่เป็นผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหลายนั้นก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ The Fool จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาคุยถึงเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีเมถุนครับตัวท่านได้ไพ่ใบนี้นี่คือไพ่7เหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่7เหรียญนี้ถ้าหากว่าเป็นเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับไพ่7เหรียญนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่ทำมาหากินนะครับเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นตอนนี้ฐานะการเงินของท่านนั้นเริ่มมั่นคงแล้วนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นอยากจะเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนทำอะไรต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการทำการค้าการขายหรือบางท่านนี่นะครับอาจจะเอาเงินของท่านนั้นไปลงทุนในหุ้นในทองอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับเป็นช่องทางที่ดีเป็นช่องทางเงินต่อเงินนั่นเองนะครับไพ่7เหรียญนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองการเงินฝืดเคืองอะไรประมาณนี้พอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังเดือนสิงหาคมก็จะมีทางออกทางแก้ไขนั่นเองนะครับไพ่7เหรียญนี้ยังหมายความว่าบางท่านนั้นอยากจะลงทุนนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะคนที่ต้องการอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการร้านค้าของตัวเองเปิดไพ่ขึ้นมาต้องมีไพ่ไม่ต่ำกว่า7เหรียญนั่นเองนะครับถึงจะทำธุรกิจกิจการร้านค้าของตัวเองได้คนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการร้านค้าของตัวเองได้เนี่ยถือว่าจะต้องมีต้นทุนผลบุญพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้เราสังเกตดูไหมครับว่าหลายๆคนนั้นอยู่ๆนะครับก็ไปกู้ยืมเงินมาแล้วไม่ลงทุนไม่นานเลยนะครับขาดทุนนั่นเองก็กลับไปเป็นลูกน้องไปเป็นลูกจ้างเขาเหมือนเดิมในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่เกิดราศีเมถุนตัวท่านเองได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการร้านค้าต่างๆได้นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับผมไพ่7เหรียญนี่นะฮะจะส่งผลดีต่อในด้านของการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนตัวท่านเองนั้นจะได้เงินเข้ามาช่องทางใดบ้างก็คือจากการงานจากการค้าการขายของท่านนั่นแหละนะครับจะมีลูกฟุกมีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมไพ่7เหรียญนี่ก็ยังหมายความว่าบางท่านที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับตัวท่านเองก็จะพอมีโชคมีชัยอยู่บ้างนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่มากนักนะฮะตัวท่านเองอาจจะได้สัมผัสกับเงินหมื่นอาจจะได้สัมผัสกับเงินแสนในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับไพ่7เหรียญ ไพ่7เหรียญนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางท่านนั้นต้องการอยากจะซื้อบ้านนั่นเองนะครับท่านจะได้บ้านหลังใหม่นั่นเองนะฮะแต่ว่าเป็นบ้านขนาดกลางนะครับผมเป็นบ้านเป็นคอนโดอะไรพวกนี้นะฮะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรประมาณนี้ราคาจะอยู่ที่1ล้านถึง3ล้านบาทนั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่7เหรียญจะเป็นในลักษณะแบบนั้นและบางท่านนั้นต้องการอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงตัวท่านเองก็จะได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่7เหรียญจะให้คุณหลายด้านนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างผมขออนุญาตมาเริ่มต้นกันที่ไพ่บทสรุปนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่10ไพ่บทสรุปไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความรักที่ดีมากนี่คือไพ่3ถ้วยนั่นเองนะครับไพ่รูปถ้วยนั้นมีอยู่ประมาณสัก 13-14 ใบแต่ว่าไพ่รูปถ้วยที่ดีที่เกี่ยวข้องกับความรักนี่นะครับมีเพียง3ใบเท่านั้นก็มีไพ่2ถ้วยและไพ่3ถ้วยที่ผู้ที่เกิดราศีเมถุนได้นั่นเองแล้วก็ยังมีไพ่10ถ้วยอีกใบหนึ่งนะครับเมื่อไพ่3ถ้วยมาอยู่ในตำแหน่งบทสรุปก็หมายความว่าความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะสมหวังคนที่เป็นโสดอยู่ก็จะเจอคู่เจอแฟนในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับคนที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนี่นะครับก็จะตัดสินใจที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับบางท่านนั้นแต่งงานแล้วนี่นะครับผมอยากจะมีลูกท่านก็จะมีลูกสมใจนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้จะให้คุณมากๆเลยทีเดียวจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าเป็นไพ่3ถ้วยนี่ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองกับงานรื่นเริงต่างๆหรือว่างานปาร์ตี้ต่างๆที่จัดขึ้นในกลุ่มเพื่อนพ้องของท่านที่จัดขึ้นในกลุ่มเครือญาติของท่านอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่3ถ้วยนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคเป็นไพ่ที่ให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการได้เฉลิมฉลองอะไรในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ใบนี้กันต่อเลยนะครับผมนี่คือไพ่6ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่5ไพ่6ถ้วยถ้าตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นหมายความว่าคู่รักคนรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่จะเข้ามาในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมถ้าหากว่าเป็นผู้ชายชาวราศีเมถุนแล้วก็แฟนของท่านนั้นจะเป็นคนที่เด็กมากๆอายุต่างกับท่านค่อนข้างมาก5ปี7ปี10ปีบางท่านนี่นะครับอายุต่างกันเป็นรอบเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ดวงกินเด็กนั่นเองนะครับคุณผู้ชายชาวราศีเมถุนที่ชอบแฟนเด็กนะครับผมได้ฟังอย่างนี้แล้วก็คงจะยิ้มแป้นเลยนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับไพ่6ถ้วยถ้าตีความหมายเกี่ยวกับความรักในมุมของผู้หญิงชาวราศีเมถุนก็หมายความว่า 80% เลยนะครับที่ผมได้ดูมาจากไพ่ใบนี้ก็คือคู่รักหรือว่าแฟนของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าบางทีนั้นอายุอาจจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าแฟนของท่านหรือว่าคู่รักของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่มากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่ามีนิสัยใจคอมีความรับผิดชอบที่เป็นผู้ใหญ่มากอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องอายุแล้วก็อาจจะแตกต่างกันเยอะนะครับ5 ปี 7 ปี 10 ปีหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นั่นเองนะครับมีเพียง 20% เท่านั้นนะฮะคุณผู้หญิงชาวราศีเมถุนถ้าหากว่าได้ไพ่6ถ้วยแล้วจะได้แฟนที่เป็นผู้ชายที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าห่างกัน3ปีห่างกัน5ปีหรือว่ามากกว่านั้นอะไรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่6ถ้วยนี่นะครับผมนอกจากจะเกี่ยวข้องกับความรักแล้วยังเกี่ยวข้องกับเพื่อนๆด้วยนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนตัวท่านเองนั้นจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆอาจจะเป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนในระดับมัธยมในระดับประถมนะครับในระดับมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ได้เจอกันนานมากๆจะได้มาเจอกันด้วยเหตุบังเอิญณสถานที่ใดที่หนึ่งหรือว่าเจอกันในสื่อออนไลน์ในโลกโซเชียลอะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่6ถ้วยนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่4ถ้วยไพ่4ถ้วยนี่บางทีผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางท่านนั้นนะครับผมจะไม่ค่อยพอใจในความรักสักเท่าไหร่ได้คนรักได้คู่รักแล้วไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้เพราะว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่วางสเปคเกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้สูงมากๆคนรักคู่รักของท่านจะต้องมีบุคลิกหน้าตาดีมีการศึกษาที่ดีมีการงานที่ดีมีฐานะที่ดีอะไรประมาณนั้นนั่นเองซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนั่นเองนะครับจริงๆแล้วผู้ที่เกิดราศีเมถุนทั้งหญิงและชายนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิกพอสมควรนะครับเป็นคนที่ไม่พอใจอะไรง่ายๆเป็นคนที่ละเอียดไปหมดนั่นเองนะครับบางทีคนที่อยู่รอบข้างนี้นะฮะก็จะรู้สึกว่าเอาใจยากนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นไพ่สี่ถ้วยนี่ยังหมายความว่าความรักไม่สมหวังความรักไม่เป็นดั่งใจคือบางทีผู้ที่เกิดราศีเมถุนบางท่านนี่นะครับผมเราไปรักเขาชอบพอเขาแต่เขากลับไม่รักเราไอ้คนที่เราไม่ได้รักไม่ได้ชอบเลยกลับมารักมาชอบเราอะไรในลักษณะแบบนี้หรือว่าบางทีเราทุ่มเทความรักให้กับคนคนนั้นอย่างเต็มที่แต่ว่าผลที่ได้นั้นกลับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้รักเราเขาไม่ได้ให้ใจเราเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่สี่ถ้วยนี้จึงเป็นเรื่องของความรักที่ไม่ได้ดั่งใจความรักที่ไม่สมหวังอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ขยับมาที่ไพ่5ถ้วยกันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่9ไพ่5ถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นความรักที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ถ้าจะดีหน่อยนะครับบางคู่แต่งงานกันแล้วแต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่นานนะครับผมก็ต้องมีการแยกกันเนื่องจากว่าภารกิจการงานนั่นเองนะครับอาจจะมีการโยกย้ายไปทำงานอยู่ที่อื่นถิ่นอื่นนะครับก็คือจะได้เจอกันเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าบางคู่นั้นอาจจะห่างไกลกันมากห่างไกลกันมากจนยากที่จะไปหาคืออยู่คนละประเทศอะไรในลักษณะแบบนี้บางที ความห่างไกลกันนี่นะครับผมมันก็อาจจะทำให้หัวใจของเรานั้นห่างกันได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแม้ว่าในปัจจุบันนั้นเทคโนโลยีต่างๆจะทำให้เราสามารถคุยกันแบบเห็นหน้าได้ทุกวันนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเพิ่มนี่นะฮะแต่บางทีมันก็ไม่เหมือนกับเราได้อยู่ด้วยกันในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับไพ่ห้าถ้วยนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าบางคู่รักชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักค่อนข้างรุนแรงบางคนนั้นอาจจะหมดรักกันแล้วแต่ว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะครับที่ยังยื้ออยู่บางท่านนั้นที่อยู่ด้วยกันนี้พ่อลูกนั่นเองนะครับแต่บางคู่รักชาวราศีเมถุนนั้นแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันจริงนะครับแต่ว่ามีการแยกห้องนอนกันแล้วแยกเตียงนอนกันนอนอะไรในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่ายังไม่ได้หมายถึงว่ามีการเลิกลาหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าความรู้สึกในจิตใจนั้นมันค่อนข้างที่จะห่างกันแล้วในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่เดอะฟูลนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนทั้งชายและหญิงนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสนะฮะที่ตัวท่านนั้นจะคบซ้อนเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ